คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมเอาอินเทอร์เน็ตแบบ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันนะ มาฝากกันในวันนี้นะครับ เออ มันจะมีตัวไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาพูดคุยประเด็นนี้กันดีกว่านะครับ วันนี้นะครับผมก็เอาอินเทอร์เน็ตแบบ เจ็ด วันนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันนะ ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณใช้งานนะครับ สมัครได้ทั้งซิมเก่านะ แล้วก็ซิมใหม่นะครับสำหรับคนที่ต้องการอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ยาวนานอะไรเป็นเดือนเป็น สามสิบ วันอะไรขนาดนั้นนะครับ ขอแค่ เจ็ด วันก็พอ หรือว่าบางคนเนี่ยงบน้อยนะครับ งบไม่ถึงที่จะสมัคร สามสิบ วันอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าราคามันก็กระโดดไป สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคน งบน้อยนะ งบจำกัดใช้ชั่วคราวก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เจ็ด วันก่อนนะ เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วนะครับ สอง เมกะบิตนะ ใช้ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ไม่ลดสปีดลงนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นความเร็ว สอง เมกะบิต ไม่มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าโทรนะ ได้แต่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ สามารถใช้งานได้ เจ็ด วันในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมภาษีนะ เติมเงินเลยๆขึ้นไปหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน แปดแปดแปดหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ ไม่ลดสปีดนะ ความเร็วเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือ สี่ เมกะบิตนั่นเอง ใช้งานได้ เจ็ด วัน ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ราคายังไม่รวมภาษีนะ ถ้าใครชอบความเร็ว สี่ เมกะบิต ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน แปดแปดแปดสอง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับเออ อันนี้ก็จะเป็นความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน สองร้อยยี่สิบ บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับ ตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นความเร็ว หก เมกะบิตนะครับ ใช้ได้ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณนะครับ ไม่ลดสปีดลงนะ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้าใครชอบความเร็วประมาณนี้นะครับ หก เมกะบิตนะ ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน แปดแปดแปดสาม สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นความเร็ว หก เมกะบิตนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สามแบบนี้จะต่ออายุอัตโนมัติให้ทุกๆเจ็ดวันนะครับ เออ มันจะต่ออายุให้ทุกๆเจ็ดวันนะครับ ถ้ามีเงินอยู่ในซิมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินอยู่ในซิมเลยนะครับ หรือมีเงินไม่ถึงตามแพ็กเกจที่เราสมัครไปนะครับ ระบบก็จะไม่ต่อให้นะครับ หรือใครที่ต้องการจะยกเลิกก่อนที่มันจะหมดโปรนะครับ เพื่อให้มันไม่ต่ออัตโนมัตินะ สำหรับคนที่มีเงินอยู่ในซิมนะ เออ บางคนยังมีเงิน สองสามร้อย เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะไปต่ออัตโนมัติ ก็ยกเลิกก่อนที่มันจะหมดอายุสักหนึ่งวันนะครับ ด้วยการกดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ระบบก็จะยกเลิกให้ และก็จะไม่ต่ออัตโนมัตินะครับ เออ ต้องยกเลิกก่อนหนึ่งวันนะ ก่อนที่โปรเน็ตตัวนี้จะหมดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะ ก็จะเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ ใช้งานได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณนะครับ ไม่ลดสปีดลงนะ ตัวนี้เขาก็จะแถมค่าโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่ายมาด้วยนะครับ และก็ยังได้ Wi-Fi ฟรีมาใช้งานด้วยนะ ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะ เออ ตัวสุดท้ายนี่ค่อนข้างจะถูกกว่าทุกตัวนะครับ แถมมีค่าโทรด้วย ไอโทรไม่อั้นในเครือข่ายนี้นะครับ ก็จะได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะ นาทีที่ สิบหก เนี่ย ก็จะคิดนาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ก็โทรในเครือข่ายนะครับ โทรหาทรูด้วยกันเนี่ย ครั้งละ สิบห้า นาทีนั่นเอง ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าถ้ามันเลย สิบห้า นาทีไปเนี่ย สมมุติว่าโทรเพลินนะครับ เข้าสู่นาทีที่ สิบหก ระบบก็จะคิด และก็จะหักเงินในซิมการ์ดถ้ามีนะครับ ถ้ามีเงินในซิมนะ ระบบก็จะหักเงิน เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ต่อนาทีนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ มีค่าโทรในเครือข่ายไม่อั้นนะครับ และก็ได้ Wi-Fi ด้วยราคา เก้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน เก้าแปดสี่ห้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ เออ ตัวสุดท้ายนี่ก็จะถูกที่สุดเลยนะครับ เก้าสิบเก้า บาท ใช้งานได้ เจ็ด วัน อืม เหมือนเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายนี่ระบบก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆ เจ็ด วันเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีเงินอยู่ในซิมเนี่ย ระบบจะต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบและไม่อยากจะใช้งานและกลัวมันต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องยกเลิกก่อนที่โปรนี้จะหมดอายุสัก หนึ่ง วันนะครับ ด้วยการกดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ระบบก็จะทำการยกเลิกและก็จะไม่ต่อโปรนี้อัตโนมัติให้นะครับ ต้องทำการยกเลิกก่อน หนึ่ง วันนะครับ ใครสนใจแบบ เจ็ด วันก็ลองลองดูกันนะครับ สมัครได้วันนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่าย True นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครไม่ได้ ก็แสดงว่าโปรนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่วันที่ผมทำคลิปนี้นะครับ ก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นั่นเองนะครับ วันที่ผมทำคลิปนี้ยังสมัครได้อยู่นะ แต่ในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่ทางค่ายอย่างเดียวนะครับ เออ ถ้าใครชอบก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เป็นแค่ตัวเลือกในการตัดสินใจในการสมัครอินเทอร์เน็ตนะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับผม